ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่องโปแลนด์พาเลาะพามาเบิ่ง อุ้ยหมดครับ ตาบักคันเนาะครับเนาะ ซึ่งผมได้ติดไว้แล้วมัน ที่นี่คลิปกันก่อนเนาะครับเนาะผมจะมาตัดกิ่งมันออกครับผมตัดออกแล้วครับ มาแกะเทปออกเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเลยครับ นี่ครับ ซึ่ง ผมได้ตัด อ๋อเห็นบ่ครับ นี่ครับผมได้ตัดออกนะครับเนาะทางนี้ดีกว่านี่ครับ ตัดออก เพื่อว่า ให้มันใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ แต่สองกิ่งผมจะไว้ก่อนครับ จะพาไปเบิง บ่เห็น พาเบิงอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ครับ โอ้ครับ ต้นนี้ครับนี่ครับ ซึ่งได้ยาวแล้วนะครับเนาะ ปลูกอยู่ป่าหญ้าครับเนาะซึ่งหญ้าก็ปลูกบ่หลายดอกครับนี่ครับ เป็น หญ้า กินี่ขาวนะครับแล้วก็ อาราฟันครับหญ้าอาราฟันให้งัวครับ นี่ครับ เบิ่งเลยครับ นี่ครับผมจะ แกะเทปออกเนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะตา ผมติดสองตานะครับเนาะนี่ครับตาหนึ่ง ซึ่งกิ่งนี้นะครับเนาะ มันได้ใหญ่แล้วนะครับเนาะนี่ครับ ผมจะมาแกะเทปติดตานี่ครับออกนะครับเนาะ ซึ่งมันหัดทออาหารนะครับเนาะ ที่ขึ้นมาเลี้ยงกิ่งมันนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ครับซึ่ง <coughs> กิ่งตานี่นะครับเนาะผมจะเอาไว้ครับข้างหลังนี่ครับนี่ครับ ผมจะเอาไว้แต่ จะแกะเทปแต่เฉพาะตานี่นะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งเลยครับ นี่ครับ ปาดเลยนะครับเนาะกรีดจังหน่อยก็ได้ครับให้มันขาดนะครับ ว้ายแบบเหนียวครับ แกะยากจังหน่อยครับเนาะมัน ซึ่งผมพันไว้แน่น นี่ครับ แกะสองอันเลยต้น นี่ครับ ตัดออกเลยนะครับเนาะแกะออกครับ ซึ่งเฮาแกะแล้วนี่ครับเนาะ นี่ครับ ถ้าบ่แกะมันจะหัดเกินไปนะครับเนาะ แต่ว่าตาบักทันเฮานี่มันใหญ่แล้วครับ เป็นกิ่งงาใหญ่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ การแกะเทปนะครับเนาะ แกะบ่ยากครับ แต่บ่แม่นบ่ยากครับแต่ก็ยากอยู่ครับมันแกะยากครับ ก็แล้วแต่ถนัดเนาะครับเนาะ ใช้มีดคัตเตอร์หรือตะไคร้หรือ มีดดัดแปลงที่ แต่ละคนเฮ็ดมานี่ครับมันก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ บางคนก็เฮ็ดมาให้มันเข้ากับมือเฮาใช้งานเนาะครับเนาะ บางคนก็เอาง่ายครับเอา เป็นคัตเตอร์เป็นหยังก็ได้ครับคือผมนี่ครับ นี่ครับ ก็ต้องระวังนะครับตอนแกะนะครับเนาะงามันจะฉีกนะครับเนาะนี่ครับ ตาเนี่ยประสานแผลกันแล้วนะครับ นี่ครับ กิ่งนี่ผมก็ กิ่งบนนี่ครับ ที่แรกว่าจะบ่แกะนะครับเนาะกิ่งหลังนี่นะครับเนาะข้างหลังครับ นี่ครับ ย้อนเสียงหน่อยนะครับเนาะ ที่แรกว่าจะบ่แกะนะครับเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าได้แกะแล้วเลยแกะทั้งสองกิ่งเลยครับเนาะ นี่ครับ ก็ เวลาเขา แกะออกแล้วนะครับเนาะท่ออาหารนี่ครับ ที่มันเลี้ยงที่มันดูดมาจากต้นจากหากมันนี่ครับจากตอป่านี่ครับ ก็จะขึ้นมาเลี้ยงกิ่งที่เขาติดนี่นะครับตากิ่งตาที่เขาติดนี่ครับเนาะ ซึ่ง ไปเบิ่งคลิปก่อนๆของผมนะครับเนาะในช่องโปแลนด์พาเลาะครับว่า ตอนนั้นผมเนี่ยมาเปิดจอรูอากาศนะครับเนาะให้ตาบักทันนี่ครับ ได้โผล่ขึ้นมาจากอากาศเนาะให้อากาศได้เข้าให้ยอดมันได้ขึ้นเนาะครับเนาะ ก็ นี่ครับ แกะออกแล้วครับก็ต้องมัดไว้นำนะครับเพราะว่า มันก็ยังบ่ทันได้แข็งแรงดีนะครับเนาะ นี่ครับ บ่ต้องแน่นแห้งนะครับเนาะเดี๋ยวกิ่งนี้มันใหญ่ครับมันก็สิหัดมันก็สิยืดครับ อันนี้มัดไว้เพื่อว่ากันเวลาลมมาเนาะมันจะ พัดโยกนะมันจะหักนะครับ นี่ครับ กิ่งข้างบนนี่ก็ แกะคือกันนะครับ ซึ่งจะแกะเทื่อเดียวเลยนะครับเนาะ นี่ครับ แกะออกเลยนะครับเนาะ อันนี้มันยาวเกินไปครับ ก็ต้องตัดแหละครับ นี่ครับ อุ้ย เป็นแข็งๆ นี่ครับ ตัดเรียบร้อยนะครับเนาะ กิ่งข้างหลังนี่ครับ มันก็จะแกะนำคือกันครับ แกะแล้วก็จะมัดไว้นะครับเนาะ มัดไว้กันมันฉีกเนาะครับเนาะ เวลาลมพัดมานะครับเนาะ หองามันก็ใหญ่พอสมควรแล้วครับนี่ครับ อันนี้เป็นตาบักทันของบักทันสามรสเนาะครับ ที่ผมเอามาติดไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับ จะ ยากๆจักหน่อยนะมัน นี่ครับ ปาดถืกเนื้อ เปลือกบักทันครับ นี่ครับ แกะเสร็จแล้วก็อย่าลืมมัดไว้นำนะครับ มันจะบ่ได้หักเนาะครับเนาะ เวลาลมมาเนาะครับ มัดไว้พอส่ำหนึ่งนี่ครับ บ่ต้องแน่นแฮงครับ ประมาณหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ กิ่งนี้ก็ ถ้าใหญ่ขึ้นมาก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ ว่าผมจะเอาไว้บ่นะครับเนาะ ถ้าผมบ่เอาไว้ ผมก็จะตัดนี่เลยครับ นี่ครับ ตัดถิ่มเลยครับ เพราะว่า ง่าเดียวนี่ก็เหลือครับ เพราะว่าเป็นเฮาติดเทื่อแรกเนาะครับเนาะ ตอก็เพิ่งส่ำนิ้วก้อยนิ้วชี้นี่ครับ นี่หน่อยๆครับ บ่ทันใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ซึ่งผมได้ไม้สักอ้อมไว้นี่ก็คือ กันไก่มาเขี่ยนะครับเนาะ บางเทื่อไก่จะมาจิก แล้วก็มาเขี่ยมาเล่นอยู่แถวโคนพุทราครับ โคนบักทันเฮานี่ครับเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เบิ่งไกลๆครับเนาะ นี่ครับ จะประมาณนี้เลยครับ ครับ นี่ผมมาบอกวิธีการ แกะเทปเนาะครับเนาะแล้วแต่การถนัดเนาะครับเนาะ แกะแล้วก็ต้อง ผูกไว้น้ำครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะช่องโปแลนด์พาเลาะให้นี้นะครับ ขอบคุณครับ